สวัสดีค่ะ พบกับนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter พื้นที่สื่อโดยภาคพลเมือง เพราะคุณก็สามารถเป็นนักข่าวได้ค่ะ หลังจากที่พื้นที่ ห้าสิบ ไร่ในตำบลรางบัว อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ถูกเปลี่ยนแปลงให้เป็นโรงงานกำจัดวัสดุและกากของเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม ชาวบ้านในตำบลน้ำพุซึ่งอยู่ติดกับตำบลรางบัว เพียงแค่มีลำห้วยขวางกั้น ก็สังเกตเห็นความผิดปกติของลำห้วยสาธารณะ ซึ่งเป็นจุดขวางกั้นระหว่างสองตำบลค่ะชาวบ้านสะท้อนว่าความผิดปกติที่เกิดขึ้นส่งผลต่อการอุปโภคและการเพาะปลูก ติดตามการลงพื้นที่สำรวจเรื่องนี้ของแบ็คแพคเกอร์ภาคพลเมือง คุณวัลลภเศรษฐสุภกุลค่ะ
วันนี้ผมได้เดินทางในพื้นที่ที่ผมรู้จักดี ซึ่งชาวบ้านที่นี่กำลังได้รับความเดือดร้อน และรวมตัวต่อสู้กับโรงงานกำจัดกากอุตสาหกรรม ที่มาตั้งใกล้กับพื้นที่เกษตรกรรมของชาวบ้าน
ตอนนี้เราอยู่กันที่ตำบลน้ำพุอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับ เป็นจังหวัดบ้านเกิดผมเอง ที่นี่มีพืชไร่ต่างๆมากครับ แล้วก็ลำไยด้วยที่เป็นพืชเศรษฐกิจของที่นี่ แต่ใครจะเชื่อล่ะครับว่าไม่ไกลจากพื้นที่นี้จะมีอุตสาหกรรมกำจัดกากขยะอยู่ เราจะไปดูกันครับว่าและชุมชนกับอุตสาหกรรมแห่งนี้จะจัดการและมีวิธีร่วมกันได้อย่างไร
ทางชาวบ้านก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นโรงงานอะไรอยู่ๆมาไปเอาพวกสารเคมีพวกอะไรอะไรเข้ามา มาฝังกลบเอาไว้ จนมาสามสี่ปีสุดท้ายหลังๆมาเนี่ย ชาวบ้านเริ่มรู้ปัญหาเกิดตรงนี้ชาวบ้านเริ่มรู้แล้วว่ามันไม่ใช่แล้ว มันกลายเป็นว่าไปเอาสารเคมีจากทางจังหวัดอื่นๆมาอย่างมาบตาพุดจาก จากโรงงานที่ทางสมุทรปราการบ้างมหาชัยบ้างอะไรเนี่ยเอามารวบรวมมาแล้วมาทิ้งตรงนี้
เราจะเดินทางออกไปเพื่อพิสูจน์ผลกระทบกันต่อครับ ว่าห้วยน้ำสาธารณะที่ชาวตำบลน้ำพุใช้ในการเกษตรนั้นปนเปื้อนจริงหรือไม่
ตรงนี้เป็นไงบ้างครับ
น้ำที่ใช้ทำไอ้พวก รดต้นไม้รดผักรดหญ้าอะไรที่ที่พวกทำเกษตรอะ ใช้กันอยู่ ก็มีกลิ่นเหม็น
อืม ตรงนี้นี่จะ เอ่อมีสวนกี่สวนที่ใช้แหล่งน้ำนี้บ้างฮะ
สวนทั้งหมดเออมันมันทั้งมันทั้งหมู่บ้านอะ ทั้งตำบลน้ำพุมันจะจะ ลำห้วยเส้นนี้มันจะผ่ากลางหมู่บ้านไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
แต่เวลาเราลดผลไม้เนี่ยจากเห็ดนะนี่พูดถึงเห็ดหูหนูนะ ก็คือทำควบคู่อยู่กับดงลำไยสวนลำไยอย่างเงี้ย ที่บ้านทำเล้าเห็ดกันอย่างเงี้ย สวนลำไยอยู่อย่างเงี้ยแต่เอาน้ำในห้วยน่ะมาลดที่เล้าเห็ดอ่ะเห็ดหูหนูอ่ะเห็ดดอกจะไม่ค่อยออกแต่ลำไยนี่ ยังสู้ได้อยู่แต่ ต่อไปก็คิดว่าคงจะคงจะเป็นไปตามกันหมดเรื่องน้ำ กระทบทางน้ำเราเอามาราดเนี่ยน้ำมันมีพิษมีอะไรมันก็ต้องออกไม่ดีอยู่แล้ว พอราดสปริงเกอร์เนี่ยโหมันเข้าตาแสบไปหมด
นี่เป็นพื้นที่ทำการเกษตร ไม่ใช่ไม่ใช่พื้นที่ที่เอาขยะมาทิ้งหรือเอาสารเคมีมาปล่อยทิ้งไว้ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ทำการเกษตร มันสมควรอย่างยิ่งเลยที่จะต้องให้ประชาชนที่อยู่บริเวณ รอบๆหรือรัศมีที่เนี่ยอย่างสิบกิโลห้ากิโลสิบกิโลเนี่ยควรให้เขามีส่วนร่วมด้วย ให้ออกความคิดเห็นหรือว่าไปศึกษาเรื่องผลกระทบเนี่ยมันกระทบกับชาวบ้านไหมอะไรไหม ไม่ว่ากลิ่นไม่ว่าน้ำ อากาศอะไรก็แล้วแต่ ไม่ใช่จะไปตัดสินใจกันเอาเองว่าโอ้ยตรงเนี้ยเหมาะแล้ว ใช่ไหมแล้วเอามาลงซะ
ทุกวันนี้เสียงเรียกร้องจากชาวบ้านตำบลน้ำพุและตำบลรางบัว จังหวัดราชบุรี ที่ยังไม่สามารถยุติลงได้ เป็นบทเรียนต่อการจัดการให้นิคมอุตสาหกรรมกำจัดกากของเสียที่กำลังเกิดขึ้นให้รอบคอบ โดยไม่สร้างผลกระทบแก่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
กว่า สิบสี่ ปีแล้วค่ะที่ชาวบ้านมีการรวมตัวร้องเรียน และมีคำสั่งจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้โรงงานดังกล่าว ปรับปรุงการดำเนินกิจการที่ส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมหลายครั้ง แต่ก็เป็นที่น่าสนใจนะคะว่าลำห้วยสาธารณะที่มีความเชื่อมโยงกับอาชีพและวิถีชีวิตของชาวบ้านโดยรอบ ก็ยังไม่สามารถกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถสื่อสารเรื่องราวใกล้ๆตัวแบบนี้ผ่าน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด ห้า เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ และกลับมาพบกับ C-reporters ได้ใหม่ สวัสดีค่ะ